รู้แล้วใครคือคู่รักไฮโซดังประกาศลดสถานะสามีเหลือคำว่าพ่อแม่ของลูก เจ้าตัวเผยยังเป็นเพื่อนสนิทเป็นครอบครัวและเป็นทีมเดียวเสมอเพราะเป้าหมายเดียวกัน คือความสุขของลูก กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างมากก่อนหน้านี้ หลังมีข่าวลือสนั่นในวงการไฮโซเซเลบเมืองไทย ปมคู่รักสุดหวานชื่นเตรียมประกาศลดสถานะเหลือคำว่า พ่อและแม่ของลูกและพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น โดยหลุดคำใบ้ว่าไฮโซสาวสวยอักษรย่อ อ ผิวผ่องออร่าลดสถานะกับอดีตสามีหนุ่มหล่อดีกรีสีกากี อักษรย่อ อ เรียบร้อยแล้วทำเอาหลายคนสงสัยว่าคู่รักไฮโซดัง คู่นี้คือใครกันแน่ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมามีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแล้ว โดยเซเลบริตี้สาวชื่อดังอย่างไฮโซโอบอุ้มรัศรินชุมสายณอยุธยาได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เธอและสามีรองอั๋นพันตำรวจโทอรรถพลอิทโยภาสกุล ตัดสินใจเลิกกันแล้วโพสต์ดังกล่าวมีใจความว่า โอบอุ้มมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบค่ะ ตอนนี้โอบอุ้มกับพี่อั๋นลดสถานะเหลือเพียง พ่อและแม่ของไอออนแล้ว ตั้งแต่เราลดสถานะกันเราทั้งสองคนคุยกันดีขึ้นมากๆค่ะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น และทำให้อุ้มมีแรงทำงานและกำลังใจในการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพต่อไป ถึงแม้เราจะลดสถานะกันแต่พี่อั๋นก็ยังเป็นเพื่อนสนิท เป็นครอบครัวและเป็นทีมเดียวกับอุ้มเสมอ เข้าใจกันมากกว่าตอนเป็นสามีภรรยาอีกค่ะ และตอนนี้เรามีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือความสุขของลูก และมอบโอกาสและประสบการณ์พร้อมอยู่เคียงข้างให้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและประสบความสำเร็จในอนาคต ตอนนี้ลูกเป็นทุกอย่างของอุ้มหัวใจอุ้มอยู่กับลูกทั้งหมดค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลิฟมิสัน และหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากเลยทีเดียว